จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้ องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจ ทวิน ใช้คุณค่ากรุณาไว้ อาจิน ดังวาริน
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา SamitivejSriracha เราได้มีการพัฒนาศักยภาพทางการรักษาพยาบาล ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นหลายประการ เช่น เรามีศูนย์รักษาเฉพาะทางทางการแพทย์ มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยมาใช้ในการดูแลรักษามากยิ่งขึ้น มีการสร้างความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทั้งนี้เพื่อรองรับความจำเป็นและความต้องการของสังคม ตลอดจนเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือ AEC ในอีก1 ปีข้างหน้า ในโอกาสที่โรงพยาบาล SamitivejSriracha ครบรอบ 21 ปีในครั้งนี้ ก็ผม ในนามของคณะผู้บริหาร คณะแพทย์ พยาบาล และพนักงานทุกคน ใคร่ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่กรุณาให้ความไว้วางใจ ให้เราดูแลรักษาสุขภาพของท่าน ทั้งท่านและครอบครัวมาโดยตลอด ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ในปัจจุบันและอนาคตต่อไป ทุกท่านยังคงไว้วางใจให้เราเป็นผู้รับใช้และดูแลสุขภาพของท่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดไป
เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาของสมิติเวชเนี่ย ก็จึงมีสิ่งใหม่เทคโนโลยีใหม่ นะครับมีความก้าวหน้าใหม่ๆเพื่อที่จะมาคอยรองรับสิ่งที่เติบโตขึ้น นะครับของจังหวัดชลบุรีและภูมิภาคนะครับในทางด้านของชีวิต นะครับแล้วก็รองรับทางด้านฐานทางธุรกิจที่ต้องการที่จะต้องมีสิ่งรองรับที่ครบถ้วนนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญ นั้นในวันนี้ นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดี อาจจะกล่าวไว้เลยว่าแสดงความยินดีแทนทุกๆท่านนะครับที่ได้มา ร่วมกันณที่นี้ใน วันที่จะ ก้าวสู่ปีที่ 21 ของ SamitivejSriracha สามารถกล่าวได้เลยว่า ความสำเร็จและความมุ่งมั่นที่ มีมาโดยตลอด 20 ปีก็จะเป็นฐานรองรับให้ปีต่อๆไปของสมิติเวชมีความสำเร็จ นะครับตามที่ได้ มุ่งไว้อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดี นะครับขอเป็นกำลังใจเป็นกำลัง ในด้านอื่นๆนะครับแล้วขออวยพรให้ประสบความสำเร็จตาม เป้าหมายนะครับในทุกๆสิ่งทุกๆประการครับขอบพระคุณมากครับ